สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าเสียงอย่างนะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วผมก็ ไปลงของครับ กับสวัสดีพี่น้องป้องไปไอ้ไส้ยิ่งนะครับแล้วก็อาจารย์นกเสี้ยนนกตุกขูทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนุกับมาพามาต่อนกคือเก่าแล้วพี่น้อง น้องมาขายแต่ก็ มาต่อนกน้ำนะครับ นะครับพื้นที่ก็จะเป็นอะไรนี้ นี่นะครับ นี่จะเป็นลานจอดรถนะครับข้างในจะเป็นตลาดนะครับ อ่าบ่าวนุจะไปต่อทางนี้นะครับนี่ มันจะมีต้นไม้อยู่ข้าง ลานจอดรถเนี่ยครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งทางเป็น อ่าอย่างไรเอากกไม้ลงมาแล้วครับเป็นเดินนะครับ ก็เหลือแต่ เป็นแถวน้ำหม่องจอดรถนี่นะครับ นะครับบ่าวนุจะไปใส่ หม่องนี่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าบ่าวนุสิมานบ่นะครับ ติดตามต่อไปครับ เดี๋ยวต้องปีนนะครับ ปีนหัว เอ๊ะ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าบ่มีไม้กันสั่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนแรกมันเป็นป่านะครับป่ายังหกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอากกใหม่ลงนะ บรรยากาศนะครับนี่ครับเดี๋ยวบ่าวนุจะใส่ต้นนี้แหละ นี่ ครับ แต่ว่านกมันอยู่กลางๆนะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ต้นนี้ก่อนทามัน แต่แล้วใหญ่ไปต้นที่สองนะครับ ครับ แต่ว่าบ่มีขา ตั้งโทรศัพท์พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตั้งกล้องก่อนตั้งไว้พื้นนี่แหละ ตั้งแนวใดระบาด โอ้มีขากล่อง ตักลี่ครับโอ้ มีขากล่องนะ ใช่แล้วนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วใส่แล้วบ่าวนุก็สิไป ลงของกันครับพี่น้อง เพราะว่าเอาผมมาขายของอยู่ตลาดนัดนี่นะครับ ลงของซอยแฟนกันแฟนลงคนเดียวครับตอนนี้ จัดของครับ เดี๋ยวมา ลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้บ่าวนุสิหมานบ่ หรือจั่งใดถ้ามันบ่ทันเข้าก็สิ จั่งมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่บ่แน่นะครับเพราะว่านกมัน ผมว่ามันบ่ รู้จักพะเนียดนะครับอาจจะลงเร็วก็ได้นะครับกลับมาอาจจะเห็นนกติดก็ได้ครับ ติดตามต่อไปครับ เรียบร้อยพี่น้อง มันอยู่ไกลบ่เห็นนะครับ ให้เบิ่งกันนำกันนะพี่น้อง มาอีกแล้วครับ แต่บ่ได้ติดกล้องไว้ครับ <laughs> เพราะว่าผมเอาไปลงของนำแฟนครับหมานครับนกคู่นะครับโอ้ ผมยินเสียงแล้ว สามตัวแล้ว โอ้นกครับหลายตัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง นกหลายนะครับ เห็นบ่ครับ นี่นะครับ ไม่เบิ่งนะครับ เอาลงไม่เบิ่งครับ โอ้มีขากล่องนะบัดพี่น้องโอ้ย จั่งใดล่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ หมานครับ หมานอีกแล้วมือนี้ โอ้ย มือเดียวพี่น้องจับมือเดียว สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าเสียงอย่างนะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วผมก็ ไปลงของครับ แต่บ่โดนนะครับตัวนี้ครับ นกงามเลยครับตัวนี้ เอามาพี่ นะครับ เดี๋ยวปลดตัวไปครับ มือเดียวครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ วัฒนาเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยว เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว มาครับมัน เนี่ยเอาห้อง ได้ไหม เอา เอา เออเอา อ่าสองกูเข้า เอา ไม่ได้เอาขากล่องมานะครับ บ่ถนัด จับมือเดียวก็เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็ปล่อยไปก่อนครับผม ไปลูกพ่อ ไปแล้วครับผม มานคือเก่าเฮามื้อนี้ มานคัก เดี๋ยวจังได๋คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ